ดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาเช็คพลังงานไพ่ใหม่กันในหัวข้อที่ว่าเช็คพลังงานไพ่นะคะเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะในเรื่องของการงานการเงินชีวิตหรือแม้กระทั่งความรักนะคะเราจะใช้ไพ่สำรับนี้นะ เป็นเปิดพลังงานไพ่ใหม่กันนะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะดูไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้เราจะมาเช็คพลังงานไพ่ใหม่ไปพร้อมๆกันนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณสัก10ใบเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นุ่นหลับตาจับนะเพราะฉะนั้นคือใช้ จิตสื่อถึงจริงๆนะคะเราจะ มาดูกัน สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะคะพลังงานไพ่สำรับนี้อยากบอกกับคุณว่า เราได้ไพ่2ถ้วยนะคะการวนเวียนนะคะการปรับตัวการกลับมานะคะของอะไรเก่าๆการหมุนเงินเนาะ ควีนเหรียญมีความมั่นคงโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ Emperor นะคะอาจจะมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหรือเป็นชาวต่างชาตินะคะชาวราศีเมษ8ถ้วยนะคะมีการเดินจากลาหรือมีการเดินกลับมา7ไม้เท้านะคะ7ไม้เท้านะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีการ เปลี่ยนแปลงที่ไปในทิศทางที่ดีขึ้น Strength เหนื่อยอดทนนะคะแต่คุณจะมีรอยยิ้มมากขึ้น3ไม้เท้าข่าวคราวจากทางไกลนะคะ10ไม้เท้าเหนื่อยค่ะเหนื่อยแต่ได้10เหรียญนั่นแปลว่างานเยอะนะคะ งานเยอะเงินเยอะนะคะเหนื่อยในที่นี้อาจจะเหนื่อยจากการทำงานเนาะพลังงานจากไพ่นะคะที่เขาบอกคุณในวันนี้นะคะสิ่งเก่าๆคนรักเก่าจะกลับมาหาคุณนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เดินทางไกลนะคะหรือคุณอาจจะไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วนะคะรวมไปถึงเรื่องของการเงินนะคะที่คุณจะหมุน มือซ้ายจ่ายมือขวาหมุนไปหมุนมานะคะแต่ก็จะคล่องอยู่ก็คือมีเงินเข้ามาให้คุณหมุน แล้วก็การเงินของคุณนะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะ จะดีมากขึ้นนะคะจะมั่นคงมากขึ้นคุณจะมีรอยยิ้มนะคะ รวมถึง อาจจะได้พบรักนะคะกับชาวต่างชาติหรือพบรักกับคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีหรืออายุมากกว่าอาจจะเป็นพบรักกับชาวราศีเมษก็ได้นะคะแต่คนคนนี้เขาจะปากหนักนะคะมีอีโก้ อาจจะไม่ค่อยพูดนะคะ แล้วคนนี้มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนเก่าด้วยนะ เป็นคนที่เดินจากไปแล้วอาจจะอยากจะเดินกลับมานะ เป็นคนที่คุณเคยบล็อกกันนะคะ เคยปิดกั้นความรู้สึกกัน หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานนะคะ อาจจะเป็นคู่แข่งของคุณก็ได้นะ คุณจะมีรอยยิ้มมากขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ถ้าช่วงนี้ชีวิตของคุณเหนื่อยมากๆนะคะ เหนื่อยยากลำบากนะคะ ทุกข์ใจนะคะ มาสักระยะหนึ่งแล้วจะดีขึ้น ดีขึ้นเพราะว่าความอดทนของคุณนะคะ คุณจะได้ข่าวคราวจากทางไกลนะ หรือจะได้งานจากออนไลน์ ใครทำงานออนไลน์ ใครทำงานใช้คำพูด หรือใครทำงานใช้การเกี่ยวกับการเดินทางโดดเด่นมาก คุณจะแทบจะไม่มีเวลาเลย จากที่เราเห็นแต่การเงินคุณดีนะคะ ได้10เหรียญ การเงินดี ความรักดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนจะผ่านพ้นวิกฤต ความอดทนของคุณนะคะ มันได้นำพาผลิดอกออกผลแล้วนะคะ คุณจะมีความสุขดูสิ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ การเงินมั่นคงนะคะ ดูหน้ามีออร่าขึ้นมาทันทีเลย บางคนพบรักด้วยซ้ำนะคะ มีคนดูแล ช่วงนี้จะมีคนมาดูแลทำให้คุณหายเหนื่อยนะคะ ประมาณนั้น ก็ราศีพลังงานที่เราเห็นนะ มีราศีสิงห์ มีราศีเมษนะคะ มีราศีธนูนะคะ แล้วก็จะมีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยใครอยากสมัครสมาชิกนะคะ50 บาทคุณได้ดูดวงฟรี5คำถาม80 บาทดูดวงฟรี9คำถาม100 บาทดูดวงฟรี12คำถามทำยังไงกดสมัครใต้คลิปนะคะทาง YouTube แล้วก็แคปหลักฐานไปดูดวงฟรีทาง LINE ส่วนใครอยากสนับสนุนช่องนะคะ จะมีกดคำว่า Super Thanks หรือคำว่าขอบคุณอยู่ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์เนาะ หรือใครจะช่วยกันดูโฆษณานะคะ ได้เลยใครอยากนะคะ ร่วมบุญต่างๆนะคะ ก็ทักสอบถามได้เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ